สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found อีกแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับถามแบบนี้ทุกครั้งเพราะว่าเป็นห่วงจริงๆหลายคนก็ทักผมเข้ามาเหมือนกันว่าว่าเออช่วงนี้แบบดูพี่แฮมไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ก็ยอมรับกันแบบตรงๆแมนๆนะเนาะว่าเอาจริงๆความสุขก็ยังมีครับแต่ว่ามันก็มีน้อยลงแหละคือตัวชีวิตผมเองอ่ะจริงๆไม่ได้มีความทุกข์หรือว่ามีความเศร้าอะไรมากมายคือสิ่งที่ผมเศร้าที่สุดก็คือสภาพแวดล้อมมากกว่าครับคือมองไปทางไหนเนาะเพื่อนๆฟังข่าวมันก็เริ่มรู้สึกแบบรู้สึกเศร้าใจหรือแม้แต่ คนใกล้ตัวคนที่เรารู้จักเนี่ยก็มีทั้งเจ็บป่วยนะครับหรือว่าบางคนก็จากไปมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเศร้าแล้วก็หดหู่แถมเรายังดูไม่เห็นอนาคตใดๆเลยครับมันยิ่งทำให้ความเศร้านั้นมันปกปิดได้ยากครับมันอาจจะส่งออกมาในมุมของสายตาหรือว่าน้ำเสียงผมเองก็จะพยายาม control ครับในการแบบไม่ให้ความรู้สึกเนี่ยมันดิ่งดาวจนเกินไปและหนึ่งในการบรรเทาความเศร้าของผมก็คือการไปหาเรื่องราวต่างๆนี่แหละครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมันก็จะช่วยเหมือนดึงผมหรือว่ากักผมนะครับไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องแย่ๆเนี่ยให้มาโฟกัสอยู่กับตรงนี้เช่นกันครับก็มีหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บอกเอ่อผมว่าเสียงของผมเนี่ยมันก็ช่วยให้เขาผ่อนคลายได้เนาะช่วยให้แบบเหมือนดึงให้เขาหลุดออกจากโลกที่มันแบบเลวร้ายเรื่องร้ายๆได้ผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเสียงเรามีประโยชน์ขนาดนี้มันช่วยคนได้มากขนาดนี้ผมเต็มใจครับแล้วก็จะทำสุดความสามารถเลยและเรื่องราวในวันนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในของขวัญที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนละกันเอ๊ะหลายๆคนบอกว่ายังไงนะมันจะเป็นของขวัญได้ยังไงเพราะว่าคดีที่พี่แฮมเอามาเล่าทีไรมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดแต่นี่อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งครับที่ผมไม่ต้องพูดคำเตือนก่อนที่จะเล่าเรื่องราวเนาะแล้วก็น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็สามารถที่จะมาฟังเรื่องราวนี้กันได้เลยครับแล้วก็อยากจะให้ชวนคุณพ่อคุณแม่นะชวนเพื่อนๆหรือว่าส่งไปให้คนที่เรารักได้ฟังด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ต้องเริ่มจากผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Cameron Lyle นะครับคือคุณคาเมรอนเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนิวแฮมเชียร์คือนอกจากเขาจะเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยคุณคาเมรอนยังเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยอีกด้วยครับโดยตัวเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาประเภทกีฬานะครับประเภทแบบทุ่มน้ำหนักแล้วก็ขว้างขอนคือการทุ่มน้ำหนักนะเพื่อนๆเป็นกีฬาประเภทลานที่ต้องอาศัยแบบเป็นไงโครงสร้างของร่างกายที่แบบโหสูงใหญ่แข็งแรงมีความรวดเร็วใช่ไหมครับมีความคล่องตัวตลอดจนความสัมพันธ์ของแบบพวกประสาทกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยต้องดีมากๆผู้เล่นและผู้แข่งขันก็ต้องแบบทุ่มลูกตุ้มน้ำหนักเนี่ยช่วงนี้โอลิมปิกใช่ไหมครับก็บางคนอาจจะได้ดูกันก็แบบเหมือนมีวงกลม ล้อมอยู่นะแล้วก็เสร็จแล้วก็แบบหมุนแล้วก็ทุ่มออกไปใครทุ่มได้ไกลที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะซึ่งมันก็คล้ายๆกับกีฬาโยนค้อนครับมันก็คือแบบผู้แข่งก็ต้องมีความแบบ แข็งแรงนะมีกล้ามเนื้อรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันเขาบอกว่านักกีฬาหลายๆคนครับมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียวโดยตอนแข่งครับก็ต้องแบบมีสมดุลในการประสานงานความเร็วแขนขาที่แข็งแกร่งเนาะแล้วก็เช่นเดียวกันครับกับกีฬา ขว้างค้อนเนี่ยก็คือใครขว้างได้ไกลที่สุดก็จะเป็นผู้ที่จะชนะนั่นเองฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไงครับก็พอจะจินตนาการรูปร่างของคุณคาเมรอนได้เลยใช่ไหมคุณคาเมรอนนี่มีน้ำหนักถึงสองร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลกรัมนะครับแล้วก็สูงหกฟุตสองนิ้วหรือราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรโอ้โหก็เป็นคนที่แข็งแข็งแรงเนาะแล้วตัวใหญ่มากและด้วยรูปร่างและความแข็งแรงครับแล้วก็ความขยันฝึกซ้อมทุ่มเทของคุณคาเมรอนเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยที่น่าจับตามองมากๆครับแถมตัวเขาเองก็ยังมีความฝันครับที่อยากจะเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิต เอาจริงๆมันก็เป็นปกตินะครับของคนที่เป็นนักกีฬาความฝันที่ใหญ่ที่สุดก็คือการติดทีมชาติได้ไปรับใช้ชาตินั่นเอง แต่แล้วครับจู่ๆคุณคาเมรอนก็ต้องทิ้งความฝันของเขาไปโดยแลกกับการช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งครับเพื่อนๆเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คุณคาเมรอนอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีครับหรือว่าสองปีก่อนหน้าเขาได้อาสาไปทดสอบอ่า mouth swab นะครับก็คือการเก็บน้ำลายนี่แหละเพื่อไปเข้าร่วมลงทะเบียนบริจาคไขกระดูกซึ่งตอนนั้นมีองค์กรการกุศลเนี่ยเขาบังเอิญครับมาแบบเหมือนเปิดบูธอะไรอย่างเงี้ยที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยตอนนั้นคุณคาเมรอนก็กำลังนั่งกินข้าวครับเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็เพียงแค่คิดว่าเออก็อยากจะเข้าร่วมครับอยากจะบริจาคกับเขาด้วยจนกระทั่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากองค์กรแห่งนี้แหละต้องการเรียกคุณคาเมรอนเข้าไปทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับและเพียงหนึ่งเดือนต่อมาครับทางองค์กรก็ติดต่อกลับมาบอกว่าจากผลการทดสอบเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าคุณคาเมรอนคือคู่บริจาคที่สมบูรณ์แบบครับสำหรับผู้รับบริจาคท่านหนึ่งผู้รับบริจาคท่านนี้ครับก็เป็นชายหนุ่มเหมือนกันที่เป็นมะเร็งนะครับเม็ดเลือดขาวโดยเขาจะมีเวลาอยู่ได้เพียงหกเดือนเท่านั้นเองหากไม่สามารถที่จะหาผู้บริจาคไขกระดูกให้เขาได้ทันนะครับ กรณีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกรณีที่ยากมากๆเพราะโอกาสที่จะหาคู่บริจาคได้โดยที่ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นญาติเป็นคนในครอบครัวเนี่ยโอกาสมันคือหนึ่งในล้านเลยนะครับ หากคุณคาเมรอนเนี่ยตัดสินใจบริจาคไขกระดูกครั้งนี้มันจะส่งผลต่อชีวิตนักกีฬาของเขาทันทีครับร่างกายของเขาเนี่ยจะไม่แข็งแรงแบบเดิมซึ่งแน่นอนครับว่ามันอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลงแข่งกีฬาได้อีกไม่สามารถเป็นนักกีฬาได้อีกและความฝันของเขาต้องจบลงทันทีครับนี่คือช่วงเวลาที่คุณคาเมรอนต้องตัดสินใจหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเราเป็นคุณคาเมรอนเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมครับ แต่สำหรับคุณคาเมรอนเองแล้วเขาแทบไม่ได้ใช้เวลาในการตัดสินใจเลยครับเพื่อนๆเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อพวกเขาบอกผมครั้งแรก ผมก็คิดว่าโอเค มันเจ๋งมาก ผมอยากทำอย่างแน่นอน เรียกว่าคุณคาเมรอนไม่ลังเลตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้รับผลการทดสอบรอบที่สองเลยนะครับ ที่บอกว่าเขาเนี่ยสามารถบริจาคได้ คุณคาเมรอนได้บอกว่าการทุ่มน้ำหนักและการขว้างค้อนมันเป็นเพียงแค่กีฬา แถมมันเป็นเพียงการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัยดิวิชั่นหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้สำคัญเลย หากเทียบกับชีวิตของคนคนหนึ่ง ชีวิตคนนั้นสำคัญกว่ามาก ดังนั้นมันง่ายมากเลยที่ผมจะตัดสินใจทำมัน นอกจากนี้ครับเขายังได้แจ้งกับคุณแม่ของเขาเพียงประโยคสั้นๆว่า ผมคิดว่าผมมีโอกาสที่จะได้ช่วยชีวิตใครบางคนนะ หลังจากนั้นครับคุณคาเมรอนกับคุณแม่ก็ได้มีโอกาสที่จะไปนั่งคุยกัน คือเดิมทีเขาโทรศัพท์ไปบอกเนาะ คุณแม่ของคุณคาเมรอนก็ได้กล่าวว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันมาจากหัวใจของเขาเอง คุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ บอกว่าฉันรู้จักลูกชายของฉันดี และฉันรู้ว่าหัวใจของเขาอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้อง เอาจริงๆคุณคาเมรอนสบายใจมากนะครับ ที่จะบอกเรื่องนี้กับคุณแม่ของเขา เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยโหสนิทกันมาก แถมคุณแม่ของคาเมรอนเนี่ยก็ยังเป็นคนที่แบบตลกครับ เป็นคนสนุกสนาน เธอรักแล้วก็เข้าใจลูกดีทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่คุณคาเมรอนกังวลมากที่สุด คือการบอกโค้ชของเขาครับ ที่ชื่อว่าคุณจิมเบอร์ลังเกอร์ ซึ่งเป็นโค้ชที่บอกโหเคี่ยวเข็นเข้ามาสี่ปีนะครับเพื่อนๆ คุณคาเมรอนได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกลำบากใจและก็กลัวมากๆเลยที่จะไปบอกโค้ชจิม ตอนนั้นผมไปบอกโค้ชจิมเนี่ยเพื่อบอกว่า <laughs> การแข่งขันทั้งหมดรวมถึงอนาคตนักกีฬาของผมมันได้จบลงแล้วนะ โค้ชจิมนะครับก็ได้มาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน เขาบอกว่าตอนที่คุณคาเมรอนเดินเข้ามาในห้องทำงานของเขาเนี่ย คุณคาเมรอนมีอาการประหม่าแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาปิดประตูครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน American East Conference Championship ได้ในเดือนหน้า ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้รับการฝึกฝนและมุ่งมั่นกับรายการนี้แบบมากๆเลย เมื่อคุณคาเมรอนได้บอกเหตุผลครับ สิ่งที่คุณจิมทำก็คือสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ครับ คุณจิมได้บอกว่าคุณจะตัดสินใจเล่นกีฬาต่อไปอีก สิบยี่สิบ แมตช์ก็ได้นะ หรือจะให้ผู้ชายคนนั้นรอรับบริจาคไปอีก สองสาม ปีก็ได้ ฉันว่ามันไม่ผิดหรอก ถ้านายจะเลือกความฝันของตัวเอง เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาทางด้านศีลธรรมอะไรเลยนะ แต่ตอนที่นายบอกเรื่องราวนี้ ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่านายอ่ะมีคำตอบแค่หนึ่งเดียวในใจ และคำตอบนั้นมันทำให้ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณจิมได้บอกกับคุณคาเมรอนนะครับ แต่ผมฟังแล้วก็ยังรู้สึกขนลุกอยู่เลย คุณจิมยังได้นินทาคุณคาเมรอนลับหลังอย่างน่ารักด้วยนะครับว่าคุณคาเมรอนเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากๆ เขาเป็นคนตลกมากแล้วก็เรียกว่าเข้าได้กับเพื่อนทุกคน เพื่อนๆเนี่ยก็จะตั้งฉายาให้เขาด้วยนะครับว่ายักษ์ใหญ่ผู้ใจดี ดังนั้นเขาไม่สงสัยในตัวคุณคาเมรอนเลยครับว่าคุณคาเมรอนเนี่ยเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอ และการตัดสินใจครั้งนี้มันมีคำตอบเดียวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับคุณแม่ของคุณคาเมรอนครับที่แอบนินทาลูกแบบภูมิใจไม่แพ้กันเลย เธอได้บอกว่าฉันเนี่ยภูมิใจเกินจะบรรยายจริงๆ เขาคือฮีโร่ของฉันนะครับ นอกจากนี้ครับมันเป็นมากกว่านั้นนะ เพราะว่าการกระทำของลูกฉันเนี่ยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย ซึ่งนั่นแหละมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว โอ้ก็เป็นคำคมของคุณแม่เลยนะครับ ก่อนถึงวันบริจาคครับคุณคาเมรอนได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งสุดท้ายครับท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อนๆของเขานี่โอ้โหมากันแบบแออัดเลยญาติของเขาก็มาชมแล้วก็ให้กำลังใจในการแข่งขันครั้งสุดท้ายของคุณคาเมรอนการแข่งขันจบลงครับไม่มีใครสนใจผลการแข่งขันเลยเพราะว่าบรรยากาศมีแต่รอยยิ้มครับมีแต่ความประทับใจให้กับยักษ์ใหญ่ผู้ใจดีคนนี้ คุณคาเมรอนได้ทำการบริจาคไขกระดูกที่โรงพยาบาล Massachusetts General Hospital ครับในเมืองบอสตันโดยแพทย์เนี่ยใช้เข็มครับเพื่อดึงไขกระดูกเหลวๆเนี่ยออกมาจากกระดูกเชิงกรานของเขาแน่นอนว่าหลังจากผ่าตัดเนี่ยเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ยกของที่หนักเกินกว่า ยี่สิบ ปอนด์ครับซึ่งหมายความว่าเขาเนี่ยหมดสิทธิ์ครับไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันกีฬาทั้งหมดของเขาได้อีกต่อไปและตามกฎหมายครับคุณคาเมรอนและก็ชายที่รับบริจาคเนี่ยจะต้องปิดบังตัวเองครับห้ามเปิดเผยข้อมูลซึ่งกันและกันเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับก็อาจจะเป็นกฎหมายของประเทศเขาแต่หลังจากนั้นครับก็สามารถที่จะลงนามในแบบฟอร์มยินยอมนะครับเพื่อเปิดเผยตัวเองได้หากต้องการคุณคาเมรอนครับได้พูดทิ้งท้ายว่าจริงๆเนี่ยผมก็อยากเจอเขามากๆเลยนะและผมก็หวังว่าเขาก็อยากเจอผมเหมือนกันแต่สุดท้ายครับก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าคุณคาเมรอนได้เจอกับชายคนนั้นหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาทำครับมันฟังแล้วฟูใจจริงๆเพื่อนๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากบริจาคลักษณะนี้เอาจริงๆเมืองไทยเรามีครับการบริจาคที่เรียกว่าการบริจาคสเต็มเซลล์นั่นเองทำได้ที่สภากาชาดไทยเนาะโดยสเต็มเซลล์มันคือเซลล์แบบต้นกำเนิดเม็ดโลหิตนะครับเป็นเซลล์ตัวอ่อนของโลหิตที่อาศัยอยู่ในไขกระดูกแล้วก็เจริญเติบโตในเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวแล้วก็เกล็ดเลือดเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายเนาะ เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตเนี่ยสามารถบริจาคให้บุคคลอื่นได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราที่เป็นผู้บริจาคนะครับแล้วก็เป็นความหวังเดียวที่จะรักษาผู้ป่วยโรคเกี่ยวกับโลหิตให้หายขาดได้ในปัจจุบันนะครับเช่นแบบคนที่ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียโรคแบบชนิดโลหิตจางชนิดไขกระดูกฝ่อมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ ไปช่วยเขาได้เหมือนกันสำหรับใครที่พร้อมนะครับโดยก่อนจะลงทะเบียนเป็นจิตอาสาบริจาคสเต็มเซลล์เนี่ยเราสามารถตรวจสอบคุณสมบัติของเราได้ก่อนนะครับเนื่องจากการลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครเนี่ยจะต้องแบบมีความพร้อมทั้ง ร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบต้องมีอายุ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบ ปีนะครับเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่มีโรคติดต่อร้ายแรงไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศก็ลักษณะประมาณนี้ครับซึ่งเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของสภากาชาดได้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้บ้างเนาะสำหรับผมการได้เล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกครับมันเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่มันดีๆแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันผมคาดว่าเรื่องราวนี้มันจะสร้างรอยยิ้มครับมันจะสร้างความฟูใจความอิ่มเอมใจให้กับเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆได้พักครับมาอยู่กับเรื่องราวดีๆให้พักไปอยู่ด้วยกันเนาะผมก็หวังว่ามันน่าจะช่วยดึงเพื่อนให้หลุดออกจากเรื่องแย่ๆหรืออะไรที่มัน toxic เนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยผมก็ดีใจมากๆแล้วครับตัวผมเองก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรครับเป็นคนธรรมดาคนนึงมากๆเลยแต่ในเมื่อเสียงของผมครับมันพอเป็นประโยชน์ได้ผมสัญญากับตัวเองครับว่าจะใช้มันให้ดีที่สุดหวังว่าเพื่อนๆจะรู้สึกดีกลับไปเนาะ สุดท้ายครับก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างไม่น่าไว้วางใจเลยครับก็ให้คิดซะว่าทุกคนติดหมดเลยดังนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้เราติดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะคุณหมอนะครับคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยนะครับที่อยู่ด่านหน้าพวกคุณเสียสละให้พวกเรานะครับ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจผมก็ขอหวังเพียงให้ตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อมันลดลงทุกวันแล้วก็เราได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆก็ได้ที่มันไปในทิศทางที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้พี่แฮมอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะขยันทำคลิปลงมาแล้วก็ตอนไหนเศร้ามาเปิดฟังได้เลยครับเปิดซ้ำก็ไม่เป็นไร วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ ลึกลับลี้ลับกับตำนานเตรียมไว้แล้วครับใครที่ชอบเรื่องราวที่มันลึกลับและน่ากลัวเดี๋ยวเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ